ใช่เลย ตาลเจ็ดยอด ยี่สิบหนึ่ง พฤศจิกา ครับ สมพุ่มพุ่มไม้ วันนี้ลุงใหญ่ก็ มา วัดตาลเจ็ดยอด ว่าจะมา ขายของ ของเก่า ที่รกรุงรังที่บ้านมากมาย ดีไหม เอาของเก่ารกๆอ่ะ ที่แบบว่าไม่ได้ใช้อ่ะนะ มองแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ เอามาขายให้หมดเลย พวกเครื่องเงิน พวกแหวนกำไลแว่นตาหาเหว เอ้ย พูดไม่ได้เนี่ย เอามาขายให้หมด นี่จะไว้ทำไม ลูกก็ไม่มี ลูกไม่มี เป็นสาเหตุของการขายทุกอย่าง เคยมานะที่เนี่ย วัดตาลเจ็ดยอดเนี่ย บรรยากาศไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย บรรยากาศแบบ มีพระ แล้วก็มีอ่ะ อะไรเนี่ย เขาเรียก ไม่มีลิงตัวนี้ ลิงใส่หมวกจิโก้ด้วย ลิงใส่หมวกประมาณว่า เหมือน ชาวชาว เหมือน ชาวชาว ตลก ใส่หมวกจิโก้ เดี๋ยวลุงใหญ่ก็จะให้ดูบริเวณวัด เนี่ย เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย มีคนขายของเยอะแยะเลย หน้าหลวงพ่อเนี่ย ตอนนี้ เอาต้นไม้มาปลูกหมดเลย โอ้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ วัดตาลเจ็ดยอดจริงด้วย เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ดูนะ รอบๆ ใครอยากมาเที่ยวกันนี่นะ อย่ามาเห็นเป็นอย่างเงี้ย นี่ลุงใหญ่ก็พาทัวร์ เนี่ย ของลุงใหญ่อะน่ากลัวขายไม่ได้แล้วล่ะ เหตุการณ์แบบนี้ ดูเหมือนว่า ยังไงสักอย่าง พาไปดู ซื้อได้นะ ก็เดี๋ยวมาซื้อ ซื้อของที่ระลึก ว่า เออ เห็นดีอยู่มีสุขานี่แหละนะ ที่น่าสนใจ อ่ะ พาชมรอบๆ ไปที่สุขาชายดีกว่า สุขาชาย สุขาอยู่หนใด ครับ ถึงแล้วสุขาชาย ลุงใหญ่ก็ไม่ให้เสียเที่ยวไง เหมือนกับว่าเที่ยวถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ เนี่ย ถ้าเปิดกระเป๋ามาเนี่ย เปิดกระเป๋ามาในรถลุงใหญ่เนี่ย จะมีของดีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วเนี่ยดูแว่นทีเนี่ยที่เคยเห็นนะ ไม่ได้ใช้เลยขึ้นลา สามสี่สิบอัน คงต้องเอามาโละ อันนี้ก็ ให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆนะครับ ห้องน้ำเยอะมาก และห้องน้ำนี่ อ๋อหลวงพ่อ ถอดรองเท้าด้วย ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน เจอกันที่ห้องน้ำแล้วกันนะ โอเคเลย ถอดรองเท้า อ่ะ ไปเข้าไปด้วยกันอืม อืม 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 ข้างหลังก็เป็นต้นไม้ ข้างหน้าก็เป็นลุงใหญ่ เออ เป็นลุงใหญ่จริงๆด้วย <laughs> ลุงใหญ่ ที่ปัสสาวะ นะ กล้องนี้พอดีนะ โอเค เห็นไก่สวย ไก่ร้อน เดี๋ยวซูมให้ดูไก่ ไก่ร้อน ไก่ โอ้ แทงน้ำข้างในข้างบนนกพิราบนกพิราบเพียบ นี่แผ่นปูนกำลังสร้าง อืมห้องน้ำเยอะมากเลย ครับห้องน้ำวัดตาลเจ็ดยอด เข้าฟรีครับ เข้าฟรีนะไม่เสียตังค์ อืม เยอะห้องเยอะมาก เยอะจริงๆแต่ก็เงียบจริงๆกัน เงียบ ไม่มีคน เงียบมาก รถจอดไม่ต้องชักกุญแจ ไม่มีขโมย ไม่มีคน ครับ ไปละ ขี่รถเที่ยว เดินคุยลุยถ่าย ไปดูรถ คันไหนสักคัน ที่เหมือนรถเรา เออ ใช่ ไปดู รถเยอะ ปรากฏว่า น็อตหายจริงๆด้วย น็อตหายก็ต้องไปหาน็อตใส่ ต้องไป ต้องไปหาน็อตใส่ก่อน <laughs> ไปร้าน บริเวณก็ น่า น่าสนใจ สวยสด บริเวณร้านค้าที่เงียบเหงา โอ้ ซื้อกาแฟ น่าซื้อ น่าสงสาร เงียบเหงา เศร้าสร้อย โอ้โห นี่มีแกะด้วย ดู ตรงนี้ก็มีส้วมอีก บริเวณก็ มีชามะนาวด้วย เงียบเหงาจริงๆ เศร้าสร้อยจริงๆ อืม ดู ถ้าทัวร์ไม่ลง ไม่มีใคร ไม่มีใครมา เงียบเหงา เศร้าสร้อยมาก โอ้ มันเศร้า มันเศร้า มันเศร้าจริงๆ โอ้ สถานที่จัดไว้ดีมาก แต่ ก็เงียบเหงามาก เออ มาสวย มา มาตัดวัดตาลเจ็ดยอด ดู สมัยที่ เศรษฐกิจยังดีอยู่ เป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้เศรษฐกิจ ตกสะเก็ด ก็เลยเป็นอย่างนี้ นะ เศรษฐกิจไม่ดี เป็นอย่างนี้ซะเลย โอ้ ปิดทองข้างหลัง ปิดทองข้างหลังพระยังไม่เห็น อืม นี่ไง นี่ช่างตัวเนี้ยเนี่ยน็อตตัวเนี้ยหลุด หายไป
โอเค
เออ
ดู
น็อตธรรมดาช่าง
น็อต น็อตใหญ่มันนะ
อืม นี่รถเรา ถึงแล้วสามร้อยยอด ฮะ โอ้ รถเยอะเลย อะไรเยอะรถเยอะ คนซื้อก็เยอะ สมาชิกก็แยะ ครับ นิยมมากคือเวฟร้อยยี่สิบห้า เมืองประกีขันธ์ นี่สามร้อยยอดครับ นะ ทำไมมัว สามร้อยยอดมันใหญ่อยู่สามร้อยยอด ให้ดูรอบๆดู ครับ ก็ยังมีที่ลงเลยครับหาที่ขายของหาไม่ได้ ฮะ ลงเมื่อกี้หน้ามัวใช่ป่ะ หน้ามัวไหม หาที่ขายของ เดี๋ยวฝั่งนู้นเราไปขายพวกแม่ค้า ตอนที่แม่ค้าได้เงินแล้ว เราต้องปราบเซียนแม่ค้าได้เงินแล้วใช่ไหมเราไปขาย ขายให้กับ คนที่เขา ขายของนั่นแหละ เราไม่ขายให้พวกชาวไร่แต่เราขายให้คนที่ขายของ หมายความว่าเรา แจ๋วกว่า แต่ตอนนี้รถเราเสีย